นะครับ นี่แหละครับ เขาจะพักอยู่ตามใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงแหละครับ เวลาเขาพักเขาเหนื่อยก็ มะม่วงช่องอนันต์นะครับล็อกข้างล่างนะครับ ดกมากแล้วครับ อืมนี่ครับเขาจะห่อกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่เขาจะห่อกันแบบนี้ เอาหนู ลูกที่มันสวยๆลูกเต่งตึงมาห่อนะครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการห่อนะครับ ตอนนี้คนงานพักเที่ยงอยู่นะครับ เรา แอบไปถ่าย ก็ได้ ค่าแรงเยอะนะครับ ล็อกนี้ไม่เกี่ยวกันครับล็อกนี้น้ำดอกไม้ อืม ล็อกนี้เราเป็น แปลงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าแล้งนะครับ อากาศมันก็ร้อนด้วย นะครับ อืมนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่าครับ ลัดไปทางโน้นใกล้ๆทางแหละ อากาศ แต่ละต้นนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูว่าคนงานเขาห่อตรงไหน ยังไม่เห็นเขาห่อเลยนะครับ ไปไปไป ตอนนี้เราลัดเลาะนะครับ ลัดเลาะมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ลูกที่มีรูปทรงสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็คงจะพอเราไม่ไปแถวขอบๆนะครับ เรามาเจาะใจกลาง ใจกลางต้นมะม่วงเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่าครับ ลัดไปทางโน้นใกล้ๆทางแหละ ครับ ตอนนี้คนงานกำลังพักทานข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆเรามาแอบดูกันบ้าง ว่าเขาห่อกันยังไง นี่ แปลงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าแล้งนะครับ อากาศมันก็ร้อนด้วย นะครับครับวันนี้ เราจะพาท่าน ผู้ชมและเพื่อนๆ ไปดู มะม่วงโชคอนันต์นะครับวันนี้เราจ้างคนงานครับเขาห่อกันยังไงบ้างเออเขามาเป็นแถว โอ้ย เขามาเป็นแถวครับเพื่อนๆ เขามาห่อกันแบบนี้ครับนี่แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไป <laughs> ก็ได้ ค่าแรงเยอะนะครับ ล็อกนี้ไม่เกี่ยวกันครับล็อกนี้น้ำดอกไม้ อืม ล็อกนี้เราเป็น อืม บางคนได้เป็นห้าร้อย เป็นพันมัดเนี่ยอย่างนี้ครับ เราให้ดูกันจะๆเลย เอาไปแถวนี้ดีกว่านะครับ แถวนี้ก็ไปเหมือนกันไปสองแถวนะครับอืมก็ไปสองแถว <laughs> คือบรรยากาศในสวนมะม่วงของเรานะครับอันนี้แถวหนึ่ง ครับ ตอนนี้คนงานกำลังพักทานข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆเรามาแอบดูกันบ้าง ว่าเขาห่อกันยังไง นี่ เพื่อนๆสำหรับครับ ต้นเล็กต้นใหญ่เขาก็ห่อนะครับเขาห่อไปเป็นแถวเขาใจเย็นๆนะครับ ห่อใจเย็นๆต้นเล็กๆแบบนี้เขาก็ห่อนะครับดกมากไปดูกัน ไปดูกันเลยเพื่อนๆแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับแต่ละต้น มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมะม่วงโชคอนันต์ครับ นี่ครับ เขาจะห่อยังไงเขาไปดูใกล้ๆที่ครับห่อยังไง ตอนนี้เรามาแอบดูเขาห่อ ไปไปไป ตอนนี้เราลัดเลาะนะครับลัดเลาะมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ก็มีแต่ลูกหลานเขามาห่อช่วยนะครับ เขาห่อเป็นถุงนะครับ นี่ครับ อ่า มัดแล้วนี่ ก็เอาแต่ลูกหลานแหละมาห่อกันเพื่อนๆไปไปไป ตอนนี้เราลัดเลาะนะครับลัดเลาะมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไปไปไป ตอนนี้เราลัดเลาะนะครับลัดเลาะมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เอา ต้นมะม่วง เป็นที่พัก พอแค่นี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ มาเยี่ยมสวนอาจารย์ชูแล้วได้ชมมะม่วงดกหรือไม่ดกครับไปไปไป ตอนนี้เราลัดเลาะนะครับลัดเลาะมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้คนงานกำลังพักทานข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆเรามาแอบดูกันบ้างว่าเขาห่อกันยังไง นี่ เอาไปแถวนี้ดีกว่านะครับ แถวนี้ก็ไปเหมือนกันไปสองแถวนะครับอืมก็ไปสองแถว <laughs> เพื่อนๆสำหรับอากาศ แต่ละต้นนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูว่าคนงานเขาห่อตรงไหน ยังไม่เห็นเขาห่อเลยนะครับอากาศ แต่ละต้นนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูว่าคนงานเขาห่อตรงไหน ยังไม่เห็นเขาห่อเลยนะครับ ครับ ต้นเล็กต้นใหญ่เขาก็ห่อนะครับเขาห่อไปเป็นแถวเขาใจเย็นๆนะครับ ห่อใจเย็นๆต้นเล็กๆแบบนี้เขาก็ห่อนะครับอากาศ แต่ละต้นนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูว่าคนงานเขาห่อตรงไหน ยังไม่เห็นเขาห่อเลยนะครับมะม่วงช่องอนันต์นะครับล็อกข้างล่างนะครับ ดกมากแล้วครับมาห่อนะครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการห่อนะครับ ตอนนี้คนงานพักเที่ยงอยู่นะครับ เราแอบไปถ่ายเพราะว่ามะม่วงเรามันมีหลายสายพันธุ์แปลงนี้เป็นโชคอนันต์นะครับที่เรากำลังห่อครับอยู่ในเนื้อที่สิบไร่นะครับก็คงจะพอแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไป <laughs> ม่วงโชคอนันต์ครับ นี่ครับ เขาจะห่อยังไงเข้าไปดูใกล้ๆที่ครับห่อยังไง ตอนนี้เรามาแอบดูเขาห่อมะม่วงโชคอนันต์นะครับล็อกข้างล่างนะครับ ดกมากแล้วครับ เพื่อนๆสำหรับ ที่มันลูกสวยๆเขาจะห่อลูกไม่เต็มไม่สวยเขาไม่ห่อนะครับ ห่อกันไป ยาวเหยียดนะครับเพื่อนๆ ก็มีแต่ลูกหลานเขามาห่อช่วยนะครับ เขาห่อเป็นถุงนะครับ นี่ครับ อ่า มัดละร้อย ร้อยละเท่าไหร่อย่างนี้ครับจ้างกันนะครับ นี่จ้างกันเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดบางคนก็ได้สิบมัดยี่สิบมัดต่อวันมาห่อนะครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการห่อนะครับ ตอนนี้คนงานพักเที่ยงอยู่นะครับ เราแอบไปถ่าย นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่าครับ ลัดไปทางโน้นใกล้ๆทางแหละ เราไม่ไปแถวขอบๆนะครับเรามาเจาะใจกลาง ใจกลางต้นมะม่วงเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันเนี่ยอืมนี่ครับเขาจะห่อกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เขาจะห่อกันแบบนี้เอาหนู ลูกที่มันสวยๆลูกเต่งตึงครับวันนี้ เราจะพาท่าน ผู้ชมและเพื่อนๆ ไปดู มะม่วงโชคอนันต์นะครับวันนี้เราจ้างคนงานครับ ตอนนี้คนงานกำลังพักทานข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆเรามาแอบดูกันบ้างว่าเขาห่อกันยังไง นี่มะม่วงโชคอนันต์ครับ นี่ครับ เขาจะห่อยังไงเข้าไปดูใกล้ๆที่ครับห่อยังไง ตอนนี้เรามาแอบดูเขาห่ออืมนี่ครับเขาจะห่อกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เขาจะห่อกันแบบนี้เอาหนู ลูกที่มันสวยๆลูกเต่งตึงนะครับ ก็ เราจ้างไม่ได้จ้างเป็นรายวันนะครับเพื่อนๆเราจ้างเป็นมัดเป็นถุงนะครับ ใครได้เยอะมะม่วงช่องอนันต์นะครับล็อกข้างล่างนะครับ ดกมากแล้วครับ เราไม่ไปแถวขอบๆนะครับเรามาเจาะใจกลาง ใจกลางต้นมะม่วงเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มันยังนี่ ก็เอาแต่ลูกหลานแหละมาห่อกันเพื่อนๆนะครับ ก็ เราจ้างไม่ได้จ้างเป็นรายวันนะครับเพื่อนๆเราจ้างเป็นมัดเป็นถุงนะครับ ใครได้เยอะ เอา ต้นมะม่วง เป็นที่พัก ผ่อนเราไม่ไปแถวขอบๆนะครับเรามาเจาะใจกลาง ใจกลางต้นมะม่วงเลยนะครับ อ่า นี่ครับ มัน เพื่อนๆสำหรับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่าครับ